สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะข่าวด่วนค่ะข่าวด่วนอีเถิกยอมคายออกมาแล้วว่าใคร คือท่านหมื่นอมเงินหนึ่งหมื่นบาท แต่มันยังไม่จริงๆไม่ใช่ประเด็นดราม่าแท้ๆนะคะเดี๋ยวที่ฉันจะค่อยๆเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะในคลิปนี้ในที่สุดอีเถิกบอกว่ารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะว่าไอ้เงินหนึ่งหมื่นนะมันไปอยู่ที่ใคร รู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไอ้เงินหนึ่งหมื่นมันไปอยู่ที่ใครแต่ไม่พูด เปิดประเด็นดราม่าออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ยอมบอกแล้ว อาจจะต้องยอมบอกเพราะว่าคนกำลังเพ่งเล็งว่าเอ๊ะทำไมจิมมี่ ถึงแข็งขันขนาดนั้นครอบครัวจิมมี่ถึงหัวเราะกันแข็งขันไอ้เรื่องเงินหมื่นมันมาจาก ช่องเสือแล้วก็ช่องแม่นกซึ่งสนิทกันกุเรื่องนี้ขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อจะให้เกิดดราม่าแล้วตัวเองจะได้รับเงินบริจาค ตอนนี้ก็เลยต้องออกมาเปิดเอง ต้องออกมาเปิดว่าจริงๆแล้วเงินหนึ่งหมื่นที่จิมมี่โอนให้ โอนให้กับ สองผัวเมียซึ่งเป็นคนติดต่อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีในการ จัดซื้อแล้วส่งมอบบ้านกับร้านค้าให้พวยคนนั้นก็คือจานิ่มกับแม่ออฟ สองคนนี้ มีปัญหาหนี้สินเยอะมาก แล้วก็เคยมีประเด็นเรื่อง อมเงินอมทองอย่างเนี้ย กับกองทุนหมู่บ้านกับอะไรหมู่บ้านมาแล้ว วันนี้เปิดมาดิฉันไม่ประหลาดใจเลยแต่บอกตรงๆว่าตอนแรกไม่ได้นึกถึง เพราะว่าอะไรคะไม่ได้นึกถึงเพราะว่าอะไร คิดอยู่แล้วว่าเขาจะต้องได้เงินค่านายหน้าบ้าง จากอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นดราม่าหนึ่งหมื่นบาทเพราะว่าประเด็นดราม่าหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยดราม่ามันอยู่ตรงที่ว่า แม่นกบอกว่าจิมมี่ไปบอกแม่นกว่า เอาเงินให้ลุงพลป้าแตนหนึ่งหมื่นบาทเงินที่ขายจากขายบ้านอันเนี้ย เพราะฉะนั้นดราม่าถัดไปมันจะเป็นอะไรรู้ไหมคะ ตานิ่มกับแม่ออฟ ต้องออกมา เปิดเผยแล้วล่ะว่า ตัวเองรับเงินหนึ่งหมื่นมาเนี่ยเขาให้ตัวเองหนึ่งหมื่นเนี่ยเป็นค่านายหน้าโดยตรง หรือว่าตัวเองบอกว่าจะเอาไปให้ลุงป้า ยังไงหรือเปล่า ลองคิดดูนะคะตานิ่มกับแม่ออฟ บอกกับจิมมี่ว่าเดี๋ยวเอาหนึ่งหมื่นเนี่ยไปให้ลุงป้าหักเอาไว้ควรจะให้ลุงป้าเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสถานที่อะไรอย่างนี้นะคะ จิมมี่ได้รับเงินแล้วก็เลย เอาให้เนี่ยหนึ่งหมื่นไปเพื่อที่จะให้ ตานิ่มกับแม่ออฟเอาไปให้ลุงป้าตามที่พูด จิมมี่ก็เลยไปบอกกับ แม่นกอย่างนี้หรือเปล่าประเด็นหนึ่งนะคะ ประเด็นที่สองอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าจิมมี่พูดว่าทำไมไปพูดแบบนั้นเหมือนกับว่าเขาไม่ได้พูดว่าเขาเอาเงินให้ ไอ้พวยเนี่ยหนึ่งหมื่น แต่เขาบอกตรงๆว่า มีค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างนี้ตอนนี้ล่ะค่ะตานิ่มกับแม่ออฟ และจิมมี่ตอนนี้มันเปิดออกมาแล้วต้องคุยกันแล้วล่ะว่าตอนที่เอาเงินให้หนึ่งหมื่นเนี่ยเป็นค่าอะไร แล้วบอกว่าอย่างไร แล้วคุณพูดกับแม่นกว่าอย่างไรทำไมแม่นกถึงมาพูด อย่างนี้ ตอนนี้อีเถิกออกมาเปิดท่านหมื่นตัวจริงเป็นการเหวี่ยง ระเบิดกลับไปที่ค่ายจิมมี่แต่ระเบิดดันมีสองลูกตกที่มุกดาหารอันหนึ่งตกที่กกอกอันหนึ่งที่บ้านไร่ภูหลวง ดูซิว่าตานิ่มกับแม่ออฟจะออกมาแฉอะไรจะออกมาพูดอะไร แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ตานิ่มกับแม่ออฟมีปัญหาเรื่องเงินแบบนี้ ตกลงเป็นค่าอะไร ดิฉันไม่นึกถึงว่า มันจะเป็นดราม่าเพราะเงินที่โอนให้เป็นค่าในหน้าเพราะนึกอยู่แล้วว่า เวลาใครที่ไปติดต่อขายอะไรยังไงคนพวกนี้เขาเอาค่าในหน้ากันอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ดราม่าที่มันเกิดเป็นเพราะว่าแม่นกไปบอกว่าจิมมี่บอกว่าโอนเงินให้ไอ้พวยหนึ่งหมื่นบาท ปัญหามันจะอยู่ที่ว่า ตานิ่มรับเงินหมื่นบาทจากจิมมี่แล้วบอกจิมมี่ว่ายังไงว่าจะเอาเงินไปให้ไอ้พวยหรือจะเอาเงินเข้ากระเป๋าเอง เป็นไปได้นะคะที่บอกว่าเงินนี้จะเอาไปให้ลุง เป็นไปได้มาก แต่ที่จิมมี่ไม่ยอมพูดอะไรออกมาเลยเป็นเพราะว่าถ้าพูดออกมาตรงๆแบบนั้น ตานิ่มกับแม่ออฟก็จะเสียหน้ามาก กลายเป็นคนโกหก แล้วตานิ่มกับแม่ออฟก็มีประเด็นเรื่อง เงินเงินทองทองอย่างนี้อยู่แล้วจับเงินศาลหลักบ้านได้ไหมคะอม ไว้ตั้งนาน ออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังอมไว้อีกไม่ยอมผ่องถ่ายสักที นี่ก็เช่นกันค่ะ เท่าที่ฉันทราบตานิ่มกับแม่ออฟเนี่ยมีหนี้สินเยอะ อันนี้ฟักกิ้งก้อยเล่าให้ฟัง ว่านางต่ายเล่าให้ฟังว่าให้เงินตานิ่มกับแม่ออฟยืมไปเยอะพอสมควร ตอนที่ตานิ่มกับแม่ออฟต้อง ตานิ่มต้องออกจาก งานแล้วต้องลาออกเนี่ยต่ายไม่พอใจตรงนี้เพราะกลัวหนี้ตัวเองจะสูญ กลัวตรงนี้ค่ะ ดราม่านี้สนุกมากขึ้นจริงๆค่ะ จริงๆถ้าคุณพูดตั้งแต่แรก พูดมาตรงๆไม่ขยับแต่พวกคุณอยากได้คอนเทนต์อยากให้เป็นดราม่าพูดมาตรงๆเลยว่า เขามาบอกอย่างนี้แต่จริงๆเงินหนึ่งหมื่นบาทนั้น มันเป็นค่านายหน้าของ แม่ออฟกับตานิ่ม เขามีสิทธิ์ที่จะได้ค่านายหน้า อันนี้ดิฉันว่าเขามีสิทธิ์นะเพราะเขาทำงานเขาติดต่อเขานี่เขามีสิทธิ์ที่จะได้ค่านายหน้า แต่ถ้าเอาค่านายหน้าไปแต่บอก จิมมี่ว่าจะเอาไปให้ลุงให้ป้าอันนั้นคนที่ผิด ก็คือตานิ่มกับแม่ออฟตอนนี้ต้องไปดูแล้วว่า ใครพูดว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเรารอดูทางครอบครัวจิมมี่จะออกมา พูดคุยประเด็นนี้ไหมเพราะไหนๆก็ไหนๆไอ้ตัวคนที่เขาพยายามจะปกปิดความผิดให้เนี่ยมันก็แจ่มแจ้งแดงแจ๋ออกมาแล้ว สนุกค่ะค่ำคืนนี้ไม่ต้องนอนกันอีกแล้วกู <laughs>